ขอบคุณท่านประธานครับผมสมชาย ชาญณรงค์กุลสมาชิกวุฒิสภา เช้านี้ผมมีเรื่องหารือท่านประธานเพื่อส่งต่อไปยังรัฐบาลและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง กรณีที่สัปดาห์ที่แล้วพวกเราได้ยินข่าวนะครับที่หัวหน้าด่านปศุสัตว์ ได้ถูกยิงเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ ท่านประธานที่เคารพครับการทำหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐนั้นแน่นอนอาจจะมีความเสี่ยงภัยจากการดำเนินการที่ผู้ไม่หวังดีหรือผู้ที่ปฏิบัติผิดกฎหมายและก่อให้เกิดความเสียหายได้ แต่กฎหมายของเกษตรเกือบทุกฉบับที่ออกมาจะเป็นกฎหมายที่ปกป้องดูแลคนส่วนใหญ่คือพี่น้องเกษตรกร ดูแลเรื่องความปลอดภัยของอาหารดูแลเรื่องความปลอดภัยของชีวชีวภาพทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับประเทศส่งผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจ มีกฎหมายหลายฉบับในลักษณะเดียวกัน ผมอยากวิงวอนไปยังรัฐบาลให้ดำเนินการให้ครอบคลุมและดูแลให้ใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงานอย่างเข้มงวด และตรงไปตรงมาก่อไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับธุรกิจที่เขาทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างกรณีสัปดาห์ที่แล้วที่หัวหน้าด่านปศุสัตว์จังหวัดหนึ่งที่ถูกยิงเสียชีวิตขณะปฏิบัติราชการที่เข้าไปจับเนื้อสัตว์เถื่อนซึ่งอาจจะเป็นอันตรายโรคที่ติดมาทั้งทำลายสุขภาพประชาชนก่อให้เกิดความเสียหายกับระบบการเลี้ยงปศุสัตว์ของประเทศไทย ผมนึกไปถึงเรื่องอื่นๆที่จะตามมาแล้วก็เป็นประเด็นที่มีความเสี่ยงต่อเจ้าที่ผมยกตัวอย่าง เจ้าที่ของด่านตรวจพืชที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบทุเรียนส่งออกการปิดตู้ทุเรียนสี่ทุ่มห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน บางตู้ปิดไม่ได้เพราะพบทุเรียนอ่อนมีหลายครั้งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยถูกล้อมไม่ให้ออกจากโกดังของเขาหรือโรงของเขาความเสียหายความเสี่ยงเกิดขึ้นมากมายต่อชีวิตและทรัพย์สินของสถานการณ์และเจ้าที่ของเราที่เกิดความเสียหายท่านประธานครับ ถ้าเขาทำอย่างถูกต้องเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างกรณีของทุเรียนอ่อนก็ดีหรือเนื้อสัตว์ที่ไม่มีคุณภาพส่งเข้ามาสู่ประเทศไทยความเสียหายเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจไทยต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยต่อระบบการเลี้ยงปศุสัตว์ของประเทศไทยขณะเดียวกันเราส่งออกสินค้าไปหลายประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการตีกลับมาส่งผลกระทบต่อราคาและคุณภาพของประเทศไทยต่อความเชื่อถือทั้งหลาย ถ้าหากปฏิบัติตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่เกิดก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศแต่เขาต้องถูกทำร้ายหรือถูกทำให้เสียชีวิตในขณะปฏิบัติราชการจำเป็นที่รัฐบาลต้องเข้าไปดูแล จากการที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายเมื่อ สิบเอ็ด สิบสอง กันยาที่ผ่านมา รวมที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ยืนยันที่จะขับเคลื่อนไม่ให้มีเนื้อเถื่อนสินค้าเถื่อนหรืออะไรต่างๆที่เข้ามาทำลายระบบการเลี้ยงสัตว์ของไทยหรือทำลายสุขภาพประชาชนเมื่อมีนโยบายชัดเจนอย่างนี้เจ้าที่ปฏิบัติอย่างเต็มที่ก็ควรจะต้องเข้าไปดูแลรวมทั้งครอบคลุมไปถึงการปฏิบัติอย่างอื่น อีกประเด็นหนึ่งที่ขออนุญาตเรียนฝากไปพร้อมกันเลยก็คือการทำหน้าที่ของเจ้าที่สารวัตรเกษตรทุกประเภท ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่ในการตรวจค้นปุ๋ยปลอมยาปลอมและสั่งระงับห้ามจำหน่าย แล้วก็มีการพิสูจน์ตรงนั้นผิดกฎหมายหลายครั้งถูกล้อมให้ออกจากโรงงานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนและส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในการเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพการเข้าถึงอาหารที่มีความปลอดภัยรวมทั้งการดูแลปกป้องระบบการเลี้ยงสัตว์ระบบการดูแลของพืชหรือแม้แต่ศัตรูพืชที่เข้าสู่ประเทศไทยและก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศไทยได้เป็นประเด็นที่รัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งท่านรัฐมนตรีที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต้องให้ความคุ้มครองดูแลและดำเนินการไปให้ถูกเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและเกิดความ ผลประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยรวมครับขออนุญาตเรียนฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณครับท่านครับ